มนต์สกปรกเรื่องเล่าเขย่าขวัญ เมื่อห้าปีที่ผ่านมา พี่ชายของแฟนคุณเบียร์ได้มีปัญหากับภรรยา ฝ่ายหญิงจึงขอย้ายกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ แต่ฝ่ายชายก็ยังคงไปหาอยู่เสมอเพ รอสระอาสระทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน และเขาก็เป็นคนรักลูกมาก ไม่ว่าจะไปทำงานไกล หรือดึกแค่ไหน เขาก็ต้องกลับมานอนที่บ้านเสมอ จนสองเดือนผ่านไป พี่ชายเริ่มหายไปหลายวัน ไม่กลับมาบ้าน และขาดการติดต่อ ทำให้ที่บ้านนอน สระอูโทสึกแปลกใจ แต่ไม่นานที่บ้านก็รู้ว่าพี่ชายไปติดพันผู้หญิงคนหนึ่ง และในวันที่คุณเบียร์แต่งงาน พี่ชายก็พาเธอคนนั้นมานั่งเป็นเจ้าภาพของฝ่ายเจ้าสาวอีกด้วย เอ๊ะ คนนี้แฟนคุณเบียร์พูดขึ้น เคยเห็นเหรอคุณเบียร์ถาม เขารู้จักกันกับพี่สะใภ้นี่ ทำไมเป็นแบบนี้ พี่คนนี้เขาขายพวกเครื่องสำอางนำเข้า พี่สะใภ้เขาก็เป็นลูกค้าอยู่ ตอนนั้นทั้งคุณเบียร์และแฟนมัวแต่ยุ่งเรื่องงานแต่งจึงไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนอ ไม้หันอากาศ โทนอ แต่หลังจากงานแต่งผ่านไป พี่ชายก็พาผู้หญิงคนนั้นย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้าน ซึ่งปกติคุณเบียร์จะเกลียดพวกคนแบบนี้ พวกผิดลูกผิดเมียคนอื่น แต่กับพี่คนนี้คุณเบียร์กลับไม่รู้สึกเช่นนั้น เธอดูน่ารักมีน้ำใจ พูดจาดี และยังเห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่เสมอ จนช่วงที่แฟนคุณเบียร์ตั้งท้อง ตัวคุณเบียร์เองก็ต้องออกไปทำงานไกล ทั้งคู่จึงไปอยู่บ้านหลังใหม่ และไม่ค่อยได้กลับมาที่บ้าน แต่เมื่อไหร่ที่ได้กลับไปบ้านหลังนั้น แฟนคุนอเบียร์จะเห็นว่าพี่ชายดูโทรมลงไปมาก ส่วนพ่อกับแม่ก็รักเทิดทูน และบูชาผู้หญิงคนนั้นอย่างออกนอกหน้า แต่ตัวคุณเบียร์เองเมื่อย้ายออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว เขากลับมีความรู้สึกไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นเอาเสียเลย จนสระเอมอสระอือ เอกอเวลาผ่านไปเกือบสองปี ช่วงนั้นคุณเบียร์มักจะนำเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านแฟนไปเล่าให้แม่ฟัง เมื่อฟังจบท่านก็พูดว่า แม่ว่าแปลกๆนะ พรุ่งนี้แม่จะไปหา เดี๋ยวพาพี่สาวแม่ไปด้วยซึ่งพี่สาวคนนี้ที่แม่พูดถึง ก็เป็นญาติกับแม่ และที่สำคัญแกเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ จนวันรุ่งขึ้น เมื่อแม่กับพี่สาวมาถึง พี่สาวก็นั่งสมาธิอยู่พักใหญ่ ก่อนจะพูดว่าเบียร์ที่บ้านนั้นมีคนเล่นของ ของไม่ดี มีมีลิลิตสกปรก ผู้หญิงคนนั้นเหรอพี่แม่หันไปถามพี่สาว เป็นคนที่เข้ามาใหม่พี่สาวพูด ใช่ครับ เขาเพิ่งเข้ามา แล้วผมต้องทำยังไงคุณเบียร์ถามขึ้น ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ไปหาน้ำมนต์มารด อะไรที่มาจากผู้หญิง คนนั้นอย่าไปกิน ทางที่ดีอย่าไปแตะต้องเลยดีที่สุดเมื่อได้รู้แบบนั้นคุณเบียร์จึงบอกแฟนแม้ทีแรกเธอจะไม่เชื่อแต่นานวันเข้าเธอก็เริ่มคล้อยตามเพราะเห็นว่าพี่ชายและพ่อแม่เปลี่ยนไปอย่างที่คุณเบียร์บอกจริงๆหลังจากนั้นแฟนคุณเบียร์ก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับผู้หญิงคนนั้นอีกและพยายามตีตัวออกห่างไม่นานนักคุณเบียร์ก็รู้สึกปวดหลังและปวดมากขึ้นเรื่อยๆวันนั้นพอเลิกงานคุณเบียร์ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลทันทีแต่ก็ไม่เอกพบความผิดปกติใดๆจึงตัดสินใจโทรไปหาพี่สาวแม่อีกครั้งเมื่อพี่สาวรู้เรื่องเขาก็พูดขึ้นว่าเขารู้แล้วว่าเรารู้เขาเห็นเราตีตัวออกห่างแถมยังดึงคนอื่นออกมาด้วยเขาเลยเล่นงานผมจะทำยังไงดีเบียร์ ใช้กระดาษเขียนชื่อตัวเองแฟนลูกเสร็จแล้วก็เผาจากนั้นไปเอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นหุ่นสามตัวแล้วเอาเศษขี้เถ้ากระดาษยัดลงในหุ่นพวกนั้นแล้วเอาไปโยนทิ้งซะคุณเบียร์จึงรีบทำตามวิธีที่บอก จากนั้นอาการปวดหลังก็หายเป็นปลิดทิ้งจนวันหนึ่งคุณเบียร์กับแฟนพาลูกไปหาตากับยายที่บ้านเธอคนนั้นก็พยายามเข้ามาพูดคุยด้วยแต่แฟนคุณเบียร์ก็คอยเลี่ยงตลอดจนเมื่อขับรถกลับมาบ้านคุณเบียร์ก็รู้สึกว่าตัวเองปวดหัวมากโอยยอยอ ทำไมปวดหัวจังยังดีนะแกที่วันนี้รถไม่ติดเลยคุณเบียร์พูดแล้วหักพวงมาลัยเพื่อเลี้ยวรถเข้าซอยพี่หยุดแฟนร้องลั่นคุณเบียร์หยุดรถทันทีเพราะทางที่จะเลี้ยวเข้าไปนั้นมีรถพ่วงขับสวนออกมาพอดี เฮ้ยมันมายังไงวะเนี่ย ทำไมพี่ไม่เห็นเลยโห อีกนิดเดียว ถ้าเบรกไม่ทันรถชนกันแน่แฟนพูดแล้วเมื่อกลับมาถึงบ้านแม่ก็รีบเอาน้ำมนต์ให้คุณเบียร์ดื่มจนอาการปวดหัวเริ่มทุเลาลงและพี่สาวก็ได้โทรมาหาพร้อมกำชับว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปบ้านหลังนั้นอีกมันจะเอาถึงตายเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเริ่มอยู่นอกเหนือการควบคุมแฟนคุณเบียร์จึงตัดสินใจโทรไปคุยกับแม่เรื่องผู้หญิงคนนั้นจนทำให้เกิดกระรถสระอะเลาะกันใหญ่โตเป็นเรื่องเป็นราวและแม่ก็วางสายไปไม่ยอมคุยด้วยอีกแฟนคุณเบียร์จึงไลน์ไปหาด้วยความน้อยใจว่า ทำไมมาถึงเอาแต่เชื่อเขาหนูเป็นลูกหมาหนูหวังดีกับทุกคนรู้ไหมเขาทำของใส่ ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนไม่ดีสักพักแม่แฟนคุณเบียร์ก็โทรกลับมาแต่เมื่อรับสายกลับเป็นพี่ชายที่ตะคอกด้วยความโกรธว่าเก๋บอกอะไรมาแบบนั้นแล้วไปเชื่อไอ้พวกหมอดูบ้างมงายเมื่อพูดจบ พี่ชายก็วางสายทันที แฟนคุณเบียร์เอาแต่ร้องไห้ คุณเบียร์จึงโทรกลับไปขอโทษพี่ชาย แต่เขากลับพูดว่าไม่ต้องมาขอโทษพี่หรอก พวกเธอควรไปขอโทษเมียพี่นะ แม่คุณเบียร์ที่นั่งอยู่ด้วยจึงพูดขึ้นหลังจากวางสายไปแล้วว่า เก๋ ไปขอโทษเขาเถอะ ยอไม้หันอากาศ งาไงก็ไม่มีใครเชื่อเรา อย่างน้อยเราก็จะได้ค่อยๆดึงพ่อแม่ออกมา คิดว่าไหว้ต้นไม้ใบหญ้าไปเถอะลูก เมื่อได้ยินแบบนั้น วันรุ่งขึ้นคุณเบียร์กับแฟนจึงพาลูกขึ้นรถ ขับตรงไปที่บ้านตากับยายอีกครั้ง หนู ห้ามกินะอะไรที่บ้านอาม่า อากงนะ พ่อห้ามเด็ดขาดคุณเบียร์พูดกับลูก เมื่อไปถึง แฟนคุณเบียร์เข้าไปยกมือไหว้ขอโทษผู้หญิงคนนั้น แต่จู่ๆพี่ชายก็ยื่นองุ่นถุงโตให้หลาน เอ้า ป้าเขาซื้อมาฝาก ของนอกเลยนะ เอากลับไปกินที่บ้าน ลูกของคุณเบียร์จึงหันมามองหน้าคุณเบียร์ทันที แต่เมื่อหันไปเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังจ้องมองอยู่ แฟนจึงยื่นมือไปรับถุงองุ่นแทน ขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยวค่อยให้แกกินหลังกินข้าวแล้ว แฟนพูดยิ้มยิ้มสระแอ ต่อเอกอากงกลับป้อนองุ่นเข้าปากลูกไปแล้วสองเม็ด อร่อยไหมล่ะ ไว้ไปกินต่อที่บ้านนะ แล้วพี่ชายแฟนคุณเบียร์ก็หัวเราะ จากนั้นพวกเขาก็ขอตัวลากลับบ้าน แต่ระหว่างขับรถกลับ ลูกก็นิ่งเงียบ นั่งซึม ทั้งๆที่ก่อนไปบ้านนั้นยังเสียงดังร่าเริง พี่ ลูกเป็นอะไร ถามก็ไม่พูด ตัวก็ไม่ร้อนนะแฟนคุณเบียร์พูดขึ้น เมื่อคุณเบียร์หันไปมองจึงเห็นถุงองุ่นที่วางอยู่ ใช่แล้ว ที่บ้านตายาย ลูกกินองุ่นถุงนั้นเข้าไป เมื่อไปถึง บ้านคุณเบียร์จึงรีบเอาน้ำมนต์ให้ลูกดื่มแล้วยกมือไหว้ที่หิ้งพระ ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองลูกของลูกช้างด้วย เขายังเด็กไม่รู้เรื่องอะไร ขอให้เขาปลอดภัยด้วยเถิด หลังจากนั้นไม่นานเด็กน้อยก็กลับมาร่าเริงอีกครั้ง ส่วนองุ่นถุงนั้นแม่ของคุณเบียร์ได้เอาไปให้นาข้างบ้าน ขอให้เขาช่วยดูให้หน่อย ซึ่งน้าคนนี้เป็นคนมีสัมผัสพิเศษ พอแตะที่ถุงองุ่นเท่านั้นแหละ แกถึงกับอาเจียนออกมา แล้วบอกว่าระวังตัวด้วยนะ ของมันแรงมาก พอได้ยินแบบนั้น แม่ก็รีบเอาองุ่นถุงนั้นไปทิ้งทันที ตกช่วงกลางดึกคืนนั้น ขณะที่ทุกคนกำลังหลับอยู่ จู่ๆลูกของคุณเบียร์ก็สะกิดผู้เป็นย่า แล้วพูดว่า ย่าย่าเห็นพระไหม สวยจัง พอแม่คุณเบียร์ตอสระอือเอกน่าขึ้นมา ก็เห็นแสงสีทองสาดเข้าตา แต่พอหรี่ตาดูอีกครั้ง แสงนั้นก็หายไปแล้ว พระอะไรลูก พระลอยอยู่บนหัวหนู มีแสงด้วยพูดจบเด็กน้อยก็หลับไป เช้าวันรุ่งขึ้น ลูกของคุณเบียร์ชี้ให้ดูว่าพระที่เขาเห็นสระเอมอสระอือ เอกอคืนคือพระที่ตั้งอยู่บนหิ้ง คุณเบียร์และครอบครัวจึงพากันไปหาหลวงตาที่นับถือทันที มึงนี่โชคดีนะ ถ้าไม่ได้ลูกนี่มึงฉิบหายไปแล้วหลวงตาว่า ยังไงครับหลวงตาคุณเบียร์ถามขึ้น ลูกมึงมึงเคยไปขออะไรไม้มาลายวอโทล่ะ เขาก็ตามมาดูแลของเขา เลยเผื่อแผ่มาที่มึงด้วย คุณเบียร์เลยนึกได้ว่า ตั้งแต่สมัยที่แฟนท้องช่วงแรกๆ เขาเคยไปจุดธูปขอให้เสด็จเตี่ยช่วยคุ้มครองลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์ภรรยาของเขา ผมจะทำยังไงดีครับหลวงตา จะแก้ของพวกนี้ยังไงดี ถ้าจะยาก ดูแล้วของแรงเสียด้วย ดีแล้วที่มึงแยกครอบครัวออกมา พยายามอยู่ห่างๆมันไว้ หมั่นสวดมิลลิตทำบุญให้เป็นเกราะป้องกันตัว กรรมดีจะคุ้มครองมึง ส่วนคนที่ทำบาปไม่ช้าไม่นานเวรกรรมจะสนองมันเอง หลังจากวันนั้นมา คุณเบียร์กับแฟนก็หมั่นทำบุญอยู่เสมอ หากมีโอกาสก็จะพาพ่อแม่ของแฟนออกมาทำบุญด้วย จนช่วงหลังๆมานี้พ่อแฟนเริ่มเชื่อในสิ่งที่คุณเบียร์บอก และมีความระแวดระวังมากขึ้น สอเอก วันผู้หญิงคนนั้น คุณเบียร์รู้มาว่าเธอตรวจพบก้อนเนื้อในช่องท้อง แต่พอถึงวันนัดผ่าก้อนเนื้อนั้นกลับหายไป วันเวลาผ่านไปไม่นานก้อนเนื้อที่ว่านั้นก็กลับมาอีก แล้วไปโผล่ตามจุดต่างๆในช่องท้อง เป็นอยู่อย่างนี้หลายครั้ง เหมือนตายทั้งเป็น สิ่งนี้สร้างความทุกข์ทรมานให้กับตัวเธอเป็นที่สุด คุณเบียร์จึงคิดว่า หรือนี่จะเป็นผลกรมอย่างที่หลวงตาเคยได้บอกไว้ เล่าเรื่องสยองก่อนนอน ปอบในความฝัน เรื่องนี้จากับคุณ ทานทิมาบูญจุง สมาชิกกลุ่ม The House ครับ เรื่องมีอยู่ว่า เราเป็นคนฝันแม่นค่ะ แม่นที่ว่าฝันแล้วเกิดขึ้นจริง ตอนฝันจะจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ จำได้แค่ลางๆจนมาเกิดเหตุขึ้นจริงๆถึงมานั่งคิดวอเอก สระอาเคยพบเจอที่ไหนมาก่อน เริ่มตอนเราอายุสิบห้าฝันว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งเดินมาถามทาง เสื้อผ้ามอมแมม รองเท้าไม่ใส่ ยายถามหนูรู้ไหมว่าวัดไปทางไหนในฝันเป็นตอนกลางวัน เรายืนตากผ้าอยู่หน้าบ้าน เราก็ชี้ไปทางนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ตกตะลึงคือ ยายแกค่อยๆกลายเป็นหมาดำ อ่านไม่ผิดค่ะ คนทั้งคนค่อยๆเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆ กลายเป็นหมาดำตัวโต เราตกใจมาก ฟ้าจากที่สว่างก็กลับกลายเป็นกลางคืน พระอาทิตย์เปลี่ยนเป็นดวงจันทร์หมาดำตัวนั้นวิ่งกลับไปกลับมาอยู่หน้าบ้าน พร้อมหอนโหยหวน ขนลุกกว่านั้นคือ มันหัวเราะไปด้วย รู้ว่าฝันแต่ทำอะไรไม่ได้ งงตัวเองทำไมไม่เข้าบ้าน กลับยืนอึ้งแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก โชคดีหน่อย มันแก้สระอาใกล้ตัวบ้านไม่ได้ วิ่งกลับไปกลับมาแค่ตรงถนนหน้าบ้าน หอนไปหัวเราะไป แต่คำที่กระชากหัวใจที่สุดคือขอเข้าไปหน่อย ได้ยินไหม โบรจัตวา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 ให้เข้าไปหน่อยห้าไม้ยมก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  และวิ่งไปวิ่งมาอยู่แบบนั้น บางคอรอไม้หันอากาศโท งอเหมือนพยายามกระโจนเข้าใส่เรา แต่ก็เด้งกลับไป ในฝันเรากลัวสุดขีด คิดถึงตายายขึ้นมาทันที แหกปากร้องให้ตาให้ยาช่วย ยืนชักดิ้นชักงออยู่ตรงนั้น จะช็อกตายให้ได้ ร้องออกมาไม่มีเสียงเลย เป็นแค่การอัดปากพงอ สระอาบอไม้ยมกหมาดำตัวนั้นมองมาทางเรา ตาแดงน้ำลายไหล ตัวใหญ่ ดำสนิท แยกเขี้ยว และหัวเราะใส่เรา กระโจนเข้ามาหา แต่ก็เด้งออกตลอด ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่เรียกตาตาจ๋า ทั้งตะโกนทั้งร้องไห้ จากนั้นก็ภาพตัด พรึกบาบบบบบบบ ลืมตาตื่น เหงื่อไหลเต็มไปหมด เปียกทั้งตัว มาแถวบ้านกอหอนทุกสารทิศ ตาเปิดไฟเดินมานั่งข้างๆถามคำเดียวหมาดำใช่ไหมตอนนั้นช็อก ได้แต่พยักหน้ารับ แล้วตาก็หายไปในห้องพระ เดินกลับมาพร้อมหลวงพ่อโตสระเอ มือดำ กำชับนักหนา ใส่ห้ามถอดเจดวัน ดึกห้ามออกจากบ้าน ไหว้พระก่อนนอน เรื่องถือศีลแกไม่ห่วง เพราะแกสอนเราเสมอ ทำดีต้องดีดี คิดดี พูดดี ทำดี ก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ แต่ก็หลับไม่ลง นึกถึงแต่หน้าของยายแก่ในฝอ ไม้หันอากาศนอคนนั้น เช้าได้คุยกับยาย ยายว่ามึงเนื้อหอม มันคงอยากกินมึง หรือไม่ก็อยากลองของกับตามึง ตาก็นิ่ง ไม่พูดอะไร หลังจากนั้น เวลาผ่านไปห้าปี จนลืมไปแล้ว พอดีมีงานศพ ก็เลยได้ไปร่วมงานศพของยายคนหนึ่ง สระไอไม้ม้วน คอนไม้ยมกเขาว่ายายคนนี้เป็นปอบ ตายเพราะเครื่องในเน่าหมด แปลกมาก ร่างกายตายไปเจ็ดวันแล้ว เขียวบวมช้ำหมดแล้ว แต่ตอนแกตาย มีคนเห็นว่าแกปั่นจักรยานล้ม ทำให้สยองกันไปหมด เพราะเป็นไปไม่ได้ที่แกจะตายได้เจ็ดวัน แล้วออกมาปั่นจักรยานให้คนเห็น ทางการแพทย์ข่าวว่าระบบภายในล้มเหลวหรืออะไรทำนองนี้ล่ะแล้วที่ช็อกสุดคือยายคนนี้ล่ะที่เป็นหมาดำในความฝันเราเมื่อหลายปีก่อนเห็นรูปหน้าศพแกแล้วเราจำได้แม่นภาพเหตุการณ์คอวอสระอามอฝันย้อนมาเป็นหนังเลยเราเข่าสุดหน้าซีดกระซิบบอกตากับยายแกก็ภาคลับเลยตาทำน้ำมนต์ให้อาบให้สวดมิลลิลิตก่อนนอนห้อยหลวงพ่อโตดึกดึกมาหมาก็หอนเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็เงียบไป คือเราฝันอะไรแบบนี้บ่อยมาก ไว้ว่างๆจะมาเล่าให้อ่านอีกนะคะสตอรี่ทานที่มาบูนจุงกระทูผีพันทิปประสบการณ์หลอนรีสอร์ทชัยนาทวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันสิบเจ็ดเจเหงือกคลังสยองเรื่องนี้เกิดขึ้นในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เจ้าจานชัยนาทผมได้มีโอกาสไปทำงานที่ชัยนาทสองวันหนึ่งคืนไปกับพี่ทำงานเราออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครในช่วงเที่ยงแต่เรายังไม่ได้จองโรงแรมเพราะคิดว่าไปหาเอาข้างหน้าก็ได้ไม่ได้คิดอะไรไปถึงช่วงบ่ายก็ไปติดต่องานที่ต้องก่อน แต่งานที่ไปคุยต้องใช้เวลาจึงคุยนานไปหน่อยรู้ตัวอีกที่ก็ใกล้มืดแล้วจึงรีบพากันออกมาหาที่พักแต่ก็พยายามหาในอินเทอร์เน็ตไปด้วยแต่ก็เจอประมาณ สองสาม ที่แต่ก็ดูระยะห่างจากที่ต้องติดต่องานก็ไปเธออยู่รีสอร์ทหนึ่งจึงงดไม้หันอากาศดอสินใจว่าจะพักจากนั้นจึงทำการเปิดสัญญาณ จี พี เอส เพื่อนำทางไปรีสอร์ทเส้นทางที่เข้าไปก็ค่อนข้างมืดและเข้าซอยไปอีกนิดหน่อยพอเข้าไปถึงรีสอร์ทบรรยากาศก็มืดแล้วภายในรีสอร์ทมีบ้านเป็นหลังอยู่กระจายตามพอสระอือโทณที่ลักษณะบ้านจะอยู่รอบๆสบัวซึ่งบรรยากาศตอนที่เข้าไปแล้วจะมืดมืดหน่อยมีผู้ชายแก่คนหนึ่งออกมารับและจัดแจงเรื่องห้องพักให้กับเราจากนั้นเราก็แบ่งบ้านกันนอนสองคนต่อหนึ่งหลังซึ่งบ้านที่ผมได้เป็นบ้านที่มีระเบียงยื่นออกไปในสบัวภายในห้องกอกอเตียงกับโทรทัศน์และห้องน้ำตัวหนึ่งตัว ตอนเข้าไปครั้งแรกมองเตียงเป็นอันดับแรกผมคิดว่าผิดสังเกตเพราะหัวเตียงไม่ติดกับฝาด้านบนแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วผมกับเพื่อนก็จัดแจงของเพื่อที่จะอาบน้ำนอนเพราะตอนเช้าต้องตื่นตีห้าจึงรีบอาบน้ำนอนผมกับเพื่อนก็นอนกับก่อนนอนก็ไหว้พระก่อนนอนทั้งคู่เพราะคิดว่าแปลกที่อีกอย่างบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ผมนอนหลับแล้วเพราะเพลียมากเดินทางมาทั้งวัน นอนได้สักพักผมฝันว่านอนนออยู่บนเตียงที่รีสอร์ทบรรยากาศมืดมืดมีคนมาเรียกแล้วพูดว่ามาเล่นกันเร็วผมก็พยายามมองว่าใครมาเรียกให้ลุกไปเล่นด้วยก็พยายามยามมองดูก็เห็นเป็นคนแก่หน้ามืดหน้ามืดเหมือนย้อนแสงผมก็พูดกลับไปว่าไม่เอาไม่เล่นพร้อมกับผลักมือออกไปหลังจากนั้นก็นอนปกติเพราะยังคิดว่าฝันอยู่แต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างที่คิดเมื่อจู่ๆรู้สึกว่ามีคนเอานิ้วมือมาหอนี่พร้อมกับรูดนิ้วเท้าจนหลุดมือแล้ววดบัดผ้าห่มจากปลายเท้าความรู้สึกตอนนั้นมีลมทีขึ้นมาจากด้านล่างแล้วตัวผมก็สั่นพร้อมกับคิดในใจว่าโดนของแล้วจึงรีบหันเข้าหาเพื่อนทันทีเพื่อนก็ตกใจเราก็กระซิบข้างหูเพื่อนว่ารู้สึกใช่ไหมเพราะอยู่ในผ้าห่มเดียวกันเพื่อนก็ตอบมาเบาๆว่าใช่รู้สึกผมถึงกับขนลุกไปทั้งตัวแล้วกอดเพื่อนจนแน่นแล้วก็นอนไปสักพักก็เหมือนมีคนมาแตะข้างหลังแต่ตอนนั้นพยายามจะไม่ขยับตัวสระอาเอพอรอสระอาสระอาคิดว่าถ้าขยับตัวคงโดนหนักกว่านี้จึงนอนแตกด้วยความกลัวและความอยากรู้จึงตัดสินใจลุกขึ้นมาเปิดมือถือดูว่ากี่โมงผมงงเลยเพราะเพิ่งจะเที่ยงคืนครึ่งแต่เราจะออกจากรีสอร์ทนี้ตอนหกโมงเช้าผมนอนไม่หลับออยากจะให้ถึงเช้าเร็วๆแต่ก็ทำไม่ได้จึงเปิดทีวีไว้เพื่อจะให้หลับไปเองหลังจากนั้นก็นอนจนถึงเช้าโดยไม่มีเหตุการณ์เพิ่มเติมตื่นเช้ามาก็คุยกับเพื่อนที่พักบ้านอีกหลังก็บอกว่าเจอเหมือนกันแต่เป็นผู้หญิงผมนี้รีบเดินขึ้นรถเลยเพราะนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมเจอกับตัวเข้าจังๆขอขอบคุณข้อมูลจากพันทิป